สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเนเน่ก็สวัสดีค่ะเหมือนกัน สวัสดีจ้าแนนซี่จะใจกันนี่เน่มากละค่ะ ยิ้มหวานหน่อยลูกยิ้มหวานหน่อยค่ะทำงานหาเงินซื้อนม ยิ้ม เอาไม่เฮ้อแล้วไม่ให้กินไอ้นันนัทต้องทำงานก่อน ทำงานก่อนถึงจะให้กิน ยิ้ม อื้อหือปรบมือ ยกมือ ยิ้มหวาน โอเค โอเค เดี๋ยวเมียวให้นะคะ เดี๋ยวเมียวให้แห้งนะ แป๊บหนึ่งนะ มันฮ้อน มันฮ้อน นั่นสิจะจัดมากับเมนูต้มซุปเปอร์บาทาไก่จ้า chicken บาทา <laughs> บาทา chicken <laughs> อะไรลูก เดี๋ยวเดี๋ยวอันหนูจำก่อนจำจำก่อน โอ้ยบ่กินข้าวกินแต่เนื้อกินหือไผผ่าหือหือเฮ็ดหยัง เว้ย ไม่น่ารักไปสำนึกผิดเลย แต่มันบ่ละหอดมันบ่ละเย็นนั่นทีละลูก มันยังหอนอยู่ รอแป๊บได้ไหมอะคนดี
ยิงลูกรวนเปลี่ยนชุดมาไหนอาบน้ำกันเนาะ
อืม มันหอนลูก <laughs> กินดีๆยิ้มหวานด้วย <laughs> มาแล้วจ้าพี่น้องกินซุปเปอร์ โอ้ย ร้อน ใส่ผักอีตู่ มันกระดูกก็คายนะ ถ้าเป็นกระดูกก็คายออกมา อืมโอเค กินแต่เนื้อ อืม น้องหนึ่งปีห้าขวบแล้วค่ะ <laughs> หนึ่งปีห้าเดือนแล้วค่ะ น้องเนเน่ บอกว่าคันมีกระดูกกับค่ายกับค่ายนะคะ ยำกล่อง กินดีๆมองกล้องด้วย ให้ เอฟ ซี กินด้วย อืม
ต้มตีนไก่
มาเด้ อากินข้าวอา
ไปลงไปกินก่อนพี่บิงได้ยังวะ พูดยัง
เขาเล็ก
ไปลงไปกินก่อนพี่บิง
เขากินไปไม่ได้
เออ
ถ้ากินกับหลานเห็นไหม ต้มบาทาไก่กับเนเน่
เอากินแล้วเป็นว่ากินยา
อืม โอ้เหียนขนาดเราก็ได้ อร่อยไหมลูก อร่อยไหม แซ่บป่ะ
กินแล้วเขาค่ะ
แซ่บป่ะอืม ข้าวเป็นหัวครับ
จ้ำน้ำมันที่ล่ะ
บกกินเหรอ
จ้ำไปปั่นแม่ไปกินก่อน
ฮึฮึ
มันเป็นอย่างอื่นเนาะ
อ่ะสดน้ำ กินข้าวหัว อืม กินไม่ได้กินแล้ว กระดูก คล้ายๆนะ ไปโรงเรียนวันนี้พ่อพ่อเธอถามหาแล้ว ต้องถามมาถามอยู่ลูกคอยนอนแล้วบอกว่าสัตว์ ใช่ก็พออีกทีมันอยู่
ให้โกกับแม่ยัง
มันเป็นยังไงก็คือหัวมันจ้ะ
ทำงานนะลูกวันนี้ทำงานนะ
ถ้าเป็นกระดูกนกก็คายทิ้งลูกเก่งมาก กินดี
จ้ะ
ๆไรไกลนะ เอาหมูไปจากละ ไหนเป็นกระดูกเหรอคะเอาอันใหม่
เอาหมูรสว่าเอาเนี่ย
มันร้อนนะ ร้อน กินตัวนี้เหรอ แล้วก็มันร้อนนะลูก มันยังไม่เย็น อืม อืมเย็นแล้วยัง หวานหวาน อืมคือเอา อ่ะเป่า เป่าดีๆ อืมเป่าแง่ง เป่า เออจับเอาบัดนี้ จักปอกจักเป่า ยามกล่องก็ไม่ได้กินนะ เยี่ยม <laughs> อยากกินกะ เออสับ อืม แบบปะ แต่งตัวสวยๆไปโรงเรียนนะ ไม่ไปส่งไปโรงเรียน หาคุณครูป้ามุ้ย อร่อยไหมไว้ อย่างนี้คือเฮียลงไป ถ้าเป็นกระดูกกับไข่ได้ลูกด้วยเป็นกระดูกค่ะ แซ่บปะ เออเก่งมากมันกระดูกกับไข่
ยัดเขาใส่แหน่มันจะพ่วนท้อง
เอามันบ่กิน
ยัดใส่จำให้มันบ่กินบ่ต้องเอา
ฮึฮึ ไปกินข้าวคุณครูจัง จังหวะสี่โมงเขาปปอด ถ้าเป็นกระดูกก็คายนะคะ โอเคไหม อย่ากลืนนะมันสีคาคอนะ สักงักๆนะ ให้ตัวหอมๆ
คนลูกตายก็แม่นแม่น
ไปไปกินน้ำไปไม่บาย เอฟ ซี หน่อยลูกไปบายก่อนไป บ๊ายบายนอนมองมองดูกัน บ๊ายบายค่ะ